สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ ผมช่อง ติรถเกี่ยวซิ่ง เอามาชม รถอัดฟางทีมงานหนุมานนะครับ นี่ นู้นอันนู้นอันนู้นกับฟาง นี่ยูโรยูโร ซิคคอเรีย นี่รถทอยครับสามคัน รถอัดสองตัว ทีมงานหนุมานครับ มาจากสระบุรี
แต่ผมไม่จามนะ
อากาศก็จะครึ้มๆหน่อย
ไม่จามผมไม่จามอ่ะไม่จามแย่เข้าไปแล้ว มันปั่นอยู่มันนับหนึ่งสองสามสี่ห้าพอห้าพอดีพอห้าพอนึกออกถ้าถึงก็หกเมื่อไหร่ละเต็มเต็มหน้ามึงเลย เฮ้ยเอามีดตัดคนนั้นมึงไม่ได้